สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลย คือเรื่องการเรียนรู้ในยุคใหม่ๆเนี่ยครับ จากข้อมูลหลายชิ้นที่เราได้รับมานะครับ ทั้งงานวิจัยบทความต่างๆ ดูเหมือนว่าโลกการศึกษากำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผินนะครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นเทรนด์ที่พูดถึงกันเยอะมากในช่วงหลังๆ นี้
ครับ เรามีข้อมูลหลากหลายมากตั้งแต่เรื่องการจัดการเรียนรู้อย่างมีความหมายนะครับ แล้วก็การสร้างการเรียนรู้สำหรับศตวรรษที่ 21 ไปจนถึงเรื่องหลักสูตรฐานสมรรถนะที่กำลังเป็นที่สนใจมาก
อ๋อ มีเรื่องพื้นที่การเรียนรู้หรือ learning space ด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับครับ เรื่อง learning space ก็น่าสนใจมากเหมือนกัน เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือลองมาสกัดแก่นสำคัญกันดูนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการเรียนรู้มันกำลังปรับเปลี่ยนไปทางไหน เพื่อให้ผู้เรียนพร้อมรับมือกับโลกที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ประเด็นแรกเลยที่ผมว่าสะดุดตามาก ๆ คือ การขยับจากเดิมที่เน้นให้รู้เยอะ ๆ ท่องจำเนื้อหาเยอะ ๆ เนี่ย ไปสู่การนำไปใช้ได้จริง หรือที่เขาเรียกว่าสมรรถนะนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เหมือนกับว่ามันมาแก้ปัญหาที่หลายคนรู้สึกว่า เอ๊ะเรียนมาตั้งเยอะ แต่พอเจอสถานการณ์จริง เออ กลับใช้ไม่เป็นทำไม่ถูก จุดนี้มันเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะคำว่าสมรรถนะหรือ competency เนี่ยเป็น keyword สำคัญมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าเรามีความรู้ หรือว่าเรามีทักษะ หรือมีทัศนคติที่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่คือความสามารถในการหยิบเอาสิ่งเหล่านี้ ทั้งความรู้ ทักษะ ทัศนคติ มาบูรณาการเข้าด้วยกัน แล้วก็เอาไปใช้แก้ปัญหา หรือว่าทำงานให้มันสำเร็จได้จริง ๆ ในสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะไม่เหมือนเดิมไม่คุ้นเคย ซึ่งมันต่างจากการเรียนแบบเดิมๆ ที่อาจจะเน้นจำเนื้อหาไปสอบใช่ไหมคะ พอสอบเสร็จก็อาจจะลืมไปแล้ว แต่สมรรถนะเน้นเรื่องการลงมือปฏิบัติ การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เป็นแก่นของการเรียนรู้ที่เรียกว่า learning by doing เลยค่ะ
อ๋อครับ ฟังดู make sense มากเลยครับ เพราะว่าถ้าเป้าหมายคือการนำไปใช้ได้จริง มันก็คงโยงไปถึงอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ที่พูดถึงการเรียนรู้อย่างมีความหมายและมีคุณค่า
ค่ะค่ะ
ที่เขาพูดถึงการเรียนรู้ 4 รูปแบบใช่ไหมครับ lifelong life wide life deep life wise และยังเชื่อมกับหลักอิคิไกที่ว่าด้วยการหาสมดุลระหว่างสิ่งที่รัก สิ่งที่ถนัด สิ่งที่โลกต้องการ และก็สิ่งที่สร้างอาชีพได้
ใช่ค่ะ
แนวคิดพวกเนี้ยมันช่วยให้การเรียนรู้มันแบบ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ
คือแนวคิดนี้มันดีมากเลยค่ะ มันช่วยให้เราเห็นภาพว่า การเรียนรู้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือในตำราเรียนเท่านั้น แต่มันครอบคลุมไปทั้งชีวิตเลย ทั้งในแง่ความกว้าง คือเรียนรู้เรื่องต่างๆ รอบตัว life wide เรียนรู้ไปตลอดชีวิต lifelong หรือเรียนรู้ในเชิงลึก Life Deep และเรียนรู้อย่างมีเป้าหมาย มีความเข้าใจในตัวเองและโลก Life Wise ซึ่งทั้งหมดนี้มันไปสอดคล้องมาก ๆ กับเรื่องทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ที่เราพูดถึงกันบ่อย
อ๋อครับ พวก 3 R's 8 C's 2 L's อะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ จากเดิมที่เราเน้นแค่อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น 3 R's ตอนนี้มันไม่พอแล้ว ต้องมีทักษะอื่น ๆ อีกเยอะเลย เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกับคนอื่น การสื่อสาร ภาวะผู้นำที่เรียกรวม ๆ ว่า 8 C's แล้วก็เรื่องการเรียนรู้ด้วยตัวเองตลอดชีวิตหรือ 2 L's นะคะ
ครับผม
ประเด็นสำคัญคือทักษะพวกนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาด้วยการนั่งฟังบรรยายเป็นวิชาวิชาไปอย่างเดียวไม่ได้นะคะ มันต้องเกิดจากการฝึกฝนผ่านการลงมือทำจริงในสถานการณ์ที่มันอาจจะซับซ้อนหน่อย อย่างเช่นการทำโครงงานหรือ Project Based Learning PBL ที่ให้ผู้เรียนได้เจอปัญหาจริง ได้คิดหาวิธีแก้ หรือการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมมาก ๆ แบบ Active Learning อะค่ะ
อ๋อครับ
กระบวนการเหล่านี้แหละค่ะ ที่ทำให้การเรียนรู้มันมีความหมายจริง ๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตตามแนวคิดที่ว่ามาเมื่อกี้
พอพูดถึง active learning หรือการลงมือทำนี่บทบาทครูนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยสิครับ
โอ้ใช่เลยค่ะ
จากเดิมที่เราอาจจะคุ้นภาพครูยืนสอนหน้าชั้นเป็นหลัก ก็กลายมาเป็นเหมือนโค้ชหรือผู้อำนวยการเรียนรู้ facilitator มากกว่า
ถูกต้องค่ะ
คือคอยกระตุ้น ตั้งคำถาม ชี้แนะแนวทาง ในข้อมูลก็มีพูดถึงเทคนิคอย่างห้องเรียนกลับทาง หรือ flip classroom ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Flip Classroom ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการปรับบทบาทครูและวิธีการเรียนรู้
ให้เด็กไปศึกษาเนื้อหาพื้นฐานมาก่อน แล้วมาใช้เวลาในห้องเรียนทำกิจกรรมที่มันซับซ้อนขึ้น หรือถกเถียงกัน
ใช่ค่ะ เพราะหลักการเรียนรู้สมัยใหม่หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ชี้ตรงกันว่าการเรียนรู้ที่มันจะฝังลึกจริง ๆ แล้วก็ยั่งยืนเนี่ย มันเกิดจากการที่ผู้เรียนได้คิดได้ลงมือทำด้วยตัวเอง
มีแนวคิดเรื่อง learning pyramid ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการเรียนรู้จากการฟังบรรยายเฉยๆเนี่ย อาจจะจำได้น้อยมาก อาจจะแค่ 5%
โห น้อยมากเลยนะคะ
ค่ะ เทียบกับการที่เราได้ลงมือทำเอง หรือยิ่งถ้าได้สอนคนอื่นต่อเนี่ย อัตราการเรียนรู้การจดจำมันจะสูงขึ้นเยอะมากๆเลย
อ๋อ
ครับ
ดังนั้นบทบาทครูยุคใหม่ก็เลยต้องเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นคนถ่ายทอดความรู้ แต่ต้องเก่งเรื่องการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ ต้องรู้จักตั้งคำถามที่มันชวนให้คิดต่อยอด ให้ feedback หรือข้อมูลป้อนกลับที่ดีที่เป็นประโยชน์กับผู้เรียน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือการสร้างบรรยากาศที่มันปลอดภัย ที่เอื้อให้ผู้เรียนกล้าลอง กล้าผิดพลาด กล้าถาม
อืม ครับ บรรยากาศนี่สำคัญจริง
ใช่ค่ะ และส่วนหนึ่งของการสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ย ก็คือเรื่องพื้นที่การเรียนรู้หรือ learning space ที่เราพูดถึงตอนต้น
ๆ ครับผม
มันไม่ใช่แค่ห้องเรียนสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆแล้วนะคะ แต่อาจจะต้องมีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ มีมุมที่หลากหลาย เพื่อรองรับกิจกรรมการเรียนรู้ที่มันแตกต่างกันไป อาจจะมีมุมสำหรับทำงานกลุ่ม มุมสำหรับค้นคว้าเงียบๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กเล็ก ๆ เนี่ย พื้นที่ยิ่งสำคัญ ควรจะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเขา ดูเป็นธรรมชาติหน่อย ส่งเสริมให้เขาได้เล่น ได้จัดการตัวเอง ได้เจอกับความท้าทายที่มันพอเหมาะพอดีกับพัฒนาการ
แสดงว่าแม้กระทั่งการจัดห้องจัดสภาพแวดล้อมก็เป็นเครื่องมือในการสอนอย่างหนึ่งเลย
ถูกต้องเลยค่ะ พื้นที่หรือสภาพแวดล้อมก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการเรียนรู้ชิ้นหนึ่งเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เป้าหมายที่เราเปลี่ยนไปเน้นสมรรถนะการนำไปใช้ได้จริง
ค่ะ
แล้วก็วิธีการเรียนรู้ที่ต้องเน้นการลงมือทำการฝึกทักษะที่หลากหลายสำหรับศตวรรษที่ 21 ไปจนถึงบทบาทครูที่เปลี่ยนเป็นโค้ชเป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็เรื่องสภาพแวดล้อมหรือพื้นที่ที่ต้องเอื้ออำนวยด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดมันสอดคล้องกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือสร้างผู้เรียนที่พร้อมสำหรับอนาคตจริง
เอาล่ะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับ ผมว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือ การศึกษามันไม่ใช่เรื่องที่หยุดนิ่งอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังปรับตัวครั้งใหญ่อย่างจริงจังเลย เพื่อตอบโจทย์โลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วมากแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อย
ๆ อืม ค่ะ
ๆคำถามคือแล้วทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไงสำหรับคนฟังที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงการศึกษาโดยตรง ผมคิดว่ามันสะท้อนมุมมองใหม่ๆนะครับต่อการเรียนรู้ของเราทุกคนเลย ว่ามันไม่ใช่แค่การท่องจำความรู้เพื่อไปสอบ แต่มันคือการสร้างขีดความสามารถหรือสมรรถนะเนี่ยแหละครับ ให้มันติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลย
ใช่เลยค่ะ มันการเป็นการมองการเรียนรู้ในภาพที่กว้างขึ้นมากๆ แล้วก็อาจจะอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะคะสำหรับเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม เมื่อเรามองเห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของการเรียนรู้แบบนี้แล้วเนี่ย มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหม ที่เราพอจะปรับเปลี่ยนในวิธีการเรียนรู้ของตัวเราเองได้บ้าง อาจจะเริ่มจากวันนี้เลยก็ได้ค่ะ เพื่อจะก้าวจากการเป็นแค่ผู้รับข้อมูลเฉยๆ ไปสู่การเป็นคนที่สามารถสร้างความรู้ แล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่าเป็น self-directed learner ที่สามารถกำกับการเรียนรู้ของตัวเองได้จริง ๆ ค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองนี่แหละค่ะ ที่น่าจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยในโลกยุคนี้ค่ะ
ครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ